ที่อยู่ใกล้ๆกันชื่อป้อมเจ้าจันทร์ป้อมเจ้าอินทร์ เราจะเริ่มต้นจากประตูดั้นก่อนนะครับ ซึ่งประตูดั้นจะอยู่ ทางทิศตะวันตก ของกำแพงเมืองครับ นี่คือประตูดั้น ซึ่งด้านหน้าของประตูดั้นนั้นจะเป็น ป้อมเจ้าจันทร์นะครับ เป็นป้อมเจ้าจันทร์เป็นลักษณะของป้อม ตรวจการป้อมสังเกตการที่อยู่ภายนอก กำแพงเมือง แล้วก็มีคลองน้ำ กั้นไว้ครับ เป็นป้อมที่อยู่ บนเกาะนั่นเอง ครับนี่คือฝั่งที่ เป็นกำแพงเมือง ของกำแพงเพชรนะครับ กำแพงก็สูงเฉลี่ยประมาณ 5 เมตรเศษๆ 5-6 เมตรนะครับ เราจะไปชมป้อมที่แยกตัวออกจากประตูเป็นป้อมหน้าประตูครับ ป้อมแรกนี้คือป้อมเจ้าจันทร์ ครับผมให้เห็นบรรยากาศสักนิดหนึ่งก่อนจะไปที่ป้อมเจ้าจันทร์นะครับ สำหรับป้อมเจ้าจันทร์นั้นก็ห่างจาก ประตูดั้น ออกมาประมาณ50 เมตรครับ เราจะเห็นป้อมเจ้าจันทร์เป็นลักษณะ ผังเป็นแบบสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเรามองมุมสูงกันสักนิดหนึ่งครับ ครับในส่วนของผังของป้อมเจ้าจันทร์นะครับเป็นลักษณะ ป้อมสี่เหลี่ยมมีผนังศิลาแลงหนา มีประตูทางเข้า เป็นประตูฝั่ง ประตูดั้นนะครับ นี่คือภาพรวมของผังของป้อมเจ้าจันทร์ ลักษณะป้อม หน้าประตู ในแบบเดียวกันนี้นะครับ ปัจจุบันจะมีหลงเหลือให้ได้ศึกษาอีกป้อมหนึ่งก็คือ ป้อมประตูวัดช้าง ก็อยู่ ทางที่จะไปยังวัดช้างนั่นเอง ครับ เมื่อเดินเข้ามาภายในเราจะเห็น ลักษณะของช่อง ที่มีการเจาะ แล้วก็จะมีช่องมอง นี่ครับนี่คือการเจาะช่อง เพื่อให้ทหารมาประจำการแล้วก็สังเกตการ ออกไปภายนอกนะครับ ป้อมนี้อยู่ริมถนน ที่เป็นทางผ่านครับถนนถ้าอยู่จากวงเวียนต้นโพ เมืองกำแพงเพชรมาก็จะ ออกไปทางพานกระต่ายได้นะครับเมื่ออยู่ริมถนนที่รถผ่านแบบนี้ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะขับรถผ่านโดยที่หันมองนิดหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยได้ลงมา ชมแบบใกล้ชิดครับวันนี้ก็เลยถือโอกาส ถ่ายคลิปมาฝากนะครับ ป้อมตั้งอยู่บนเกาะครับ ป้อมตั้งอยู่บนเกาะ ก็เป็นเกาะที่อยู่ กลางคลองที่ล้อมรอบ กำแพงเมืองนั่นเองนะครับ ลักษณะเมืองในอดีต ของกำแพงเพชรจะมีคลองน้ำล้อมรอบ ซึ่งคลองนั้นก็จะมีการเชื่อมกับแม่น้ำปิง เมื่อฤดูน้ำหลากน้ำก็จะเข้ามาในคลอง เมื่อน้ำลดก็จะปิดทางระบายน้ำ เป็นการกักเก็บน้ำเพื่อการชลประทานภายในเมือง คลองมีความกว้างประมาณ30เมตรครับ เอาละเราชมมุมสูงแล้วทีนี้มาชมมุมใกล้ชิดกัน ว่าในอดีตทหารนั้นเราจินตนาการร่วมกันนะครับที่ป้อมเจ้าจันทร์แห่งนี้ว่า ทหารออกมาประจำการสังเกตการคนเข้าออกเมือง ทำงานอย่างไร ภายในป้อมจะมีช่อง เจาะเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าทหารประจำการก็จะอยู่ช่องแล้วก็มองออกไป ผ่านช่องเล็กผ่านช่องเล็กๆครับเพื่อสังเกตการการเคลื่อนไหว ที่เกิดขึ้นภายนอก ครับของผู้คนที่เข้าออกเมือง ใช้ศิลาแลงครับเป็นหลักในการก่อในการสร้าง ครับ ลักษณะช่องแบบนี้ก็จะมี อยู่ทั้งหมด3ด้านนะครับ ด้านละ2ช่อง เมื่อมองกลับเข้าไปในเมือง ในมุมนี้ มุมที่มีรถวิ่งอยู่ เรียกว่าประตูดั้น ประตูรอบ เมืองกำแพงเพชรจะมีอยู่ ประมาณ10ประตูนะครับ บางประตูก็ได้รับการ พัง ทลายไปหมดแล้วเนื่องจากมีการรื้อเพื่อที่จะพัฒนาลานหน้าเมืองในอดีตนะครับ ตรงประตูด้านตรงเข้าไปนั้นจะเป็นวัดที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองกำแพงเพชรก็คือ วัด พระแก้ว ครับตรงนี้เลยนะครับมองตรงตรงกลาง คลิปตัวนี้เข้าไป เราได้ชม ภายใน ของป้อมเจ้าจันทร์แล้ว ทีนี้เรามาเดินชม ป้อมเจ้าจันทร์จากภายนอกกันนะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นสันฐานของป้อม ในอดีต เดิมตรงนี้ก็จะอยู่กลางน้ำนะครับอยู่กลางน้ำ ก็มีการทำถนน เชื่อม ปรับปรุงในภายหลัง ยังคงหลงเหลือร่องรอยของคลอง ครับ ร่องรอยของคลองที่เราเห็น รอบป้อมครับ เมื่อออกมาด้านนอก ก็จะเห็นป้อมที่มีความสูง ขึ้นนะครับ เห็นว่าด้านในนั้นดินทับถม แต่เมื่อมาเดินด้านนอก เราก็จะเห็นความสูงระดับหนึ่งซึ่งเดิม ด้านบนก็คงจะสูงมากกว่านี้นะครับ มองเข้าไปด้านใน นี่คือ ป้อมเจ้าจันทร์ สรุปนะครับมีสองป้อมที่ลักษณะคล้ายกันและยังคงสมบูรณ์ หลังบูรณะก็คือ ป้อมเจ้าจันทร์แล้วก็ป้อมประตูวัดช้างที่เป็นป้อมภายนอก ป้อมหน้าประตูนะครับป้อมภายนอกกำแพง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมต่อเพื่อคู่กันสองป้อมป้อมเจ้าจันทร์ป้อมเจ้าอินทร์ มองไปฝั่งนี้ ที่เห็น คลองน้ำล้อมรอบ กำแพงเมือง มองไปจนสุด กลุ่มของต้นไม้ฝั่งโน้นจะเป็นอีกป้อมหนึ่งคือป้อมเจ้าอินทร์ เป็นป้อมที่อยู่บนกำแพงเมือง ให้ได้ชมแบบคู่ก็คือป้อมเจ้าจันทร์อยู่หน้าประตูอยู่นอกกำแพง ส่วน ป้อมเจ้าอินทร์จะเป็นป้อมที่เป็นลักษณะหัวลูกศร อยู่บนกำแพงเมืองของกำแพงเพชร จากประตูด้าน แล้วก็ป้อมเจ้าจันทร์ มาประมาณ 300 เมตรครับ เดินเรียบกำแพงเมืองกำแพงเพชรมา ก็จะนำ เรามาที่ ประตูเจ้าอินทร์แล้วก็ป้อมเจ้าอินทร์ ซึ่งเป็นป้อมที่อยู่กำแพงเมือง เมื่อสักครู่ได้ชมป้อมเจ้าจันทร์เป็นป้อม หน้าประตู แต่ในส่วนของ ป้อมเจ้าอินทร์จะเป็นป้อมที่ อยู่ บนกำแพงเมืองของกำแพงเพชรนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการเดินชม ด้านนอกครับผ่าน ประตูที่ชื่อว่าประตูเจ้าอินทร์ ครับมุมนี้เป็น ประตู เจ้าอินทร์ครับ ประตูเจ้าอินทร์กับประตูดั้นจะอยู่ใกล้ๆกัน ครับนี่คือประตูที่ ออกไปนอกเมือง จะเห็นว่าด้านนอกจะไม่มีป้อม หน้าประตูแบบประตูดั้นนะครับ แต่จะเป็นป้อมมุมนี้ครับเรียกว่าป้อมเจ้าอินนะครับ เป็นลักษณะของป้อมที่ อยู่บนกำแพงเมือง มีฐาน หน้ากระดานยกสูง ครับ ความสูงที่มองขึ้นไป ก็มากกว่า 5-6 เมตรขึ้นไปนะครับ ผมเดินอยู่บนฐานของป้อม จะเห็นว่าเป็นเหลี่ยมชี้ออกมา เมื่อขึ้นไปชมด้านบนเราจะเห็นชัดเจนถึงลักษณะ ป้อมที่เป็นแบบหัวลูกศร ครับนี่คือ ป้อมเจ้าอิน ครับ ศิลาแลง คือวัสดุหลักครับในการสร้างป้อม มองย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง ที่เป็นคลอง รอบ กำแพงเมือง ครับ ในอดีตนั้นคลองจะมีอยู่2ชั้นนะครับ คลองแบบนี้จะมีอยู่2ชั้นที่เห็นมีรถวิ่งอีกฝั่งหนึ่งนั่นคือเดิมเป็นคลอง แล้วก็มีคูดินอีก2ชั้น ส่วนคูดินด้านใน ได้รับการ บูรณะ แล้วก็นำ ศิลาแลงมาวาง เทินทับ คูดิน โดยสันนิษฐาน ข้อมูลประวัติศาสตร์ ในการบูรณะ ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์อยุธยา เมืองกำแพงเพชรเป็นเมืองที่ ได้รับชื่อว่า ได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองที่มี นักรบที่แกร่ง เป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญ ของทั้งสุโขทัยอยุธยา โดยเฉพาะอยุธยาเมื่อจะทำศึกกับล้านนา จะทำศึกกับฝั่งพม่า ก็จะมีการมาพัก กองทัพที่นี่ ครับ เมื่อเดินเข้ามาด้านใน ประตูเจ้าอินทร์ เพื่อชมด้านในครับเราก็จะเห็น มุมเริ่มจะเห็นมุมสวยๆครับ ผมให้ชมป้ายที่เป็นโบราณสถาน ป้อมเจ้าอินทร์ มุมนี้ด้วยนะครับ นี่คือป้อมเจ้าอินทร์ ในส่วนของบันไดทางลาดขึ้นไป ครับจะไม่ชัน ก็สันนิษฐานว่าเพื่อให้การลาก อาวุธยุทโธปกรณ์ปืนใหญ่ในสมัยอดีตนั้น ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นมาตามบันไดทางลาด ลักษณะของป้อมจะเป็นป้อมแบบหัวลูกศร ครับ เห็นมุมนี้จะเห็นภาพชัดเจน ซึ่งลักษณะป้อมหัวลูกศรแบบนี้ เป็นการก่อสร้าง ตามแบบของตะวันตก ที่ผ่านเข้ามายังอยุธยา ในสมัยอยุธยาตอนกลาง จะเห็นว่า บนกำแพงของป้อมนั้น จะมีใบเสมา ลักษณะโครงสร้างแบบนี้ เป็นป้อม แบบตะวันตก ครับนี่คือป้อมอยู่บนกำแพงเมืองนะครับ เมื่อเดินมาชมในมุม ใกล้ๆช่องระหว่างใบเสมาก็จะเห็น กำแพงเมือง ลาดไปฝั่งนี้ ในการสังเกตการ หรือใช้เป็นหอรบ ครับเรียกว่าหอรบป้อมสมัยก่อนนะครับ ก็จะมองได้รอบทิศรอบทางแบบนี้ ครับ มุมนี้ก็จะเห็น คลองด้านนอกรอบเมือง ป้อมนี้ชื่อป้อมเจ้าอินนะครับ มากำแพงเพชรก็ มาชมสองป้อมนี้คู่กัน เพื่อได้เห็นลักษณะของป้อมสองแบบคือป้อมหน้าประตูคู่กับป้อมกำแพงเมือง ป้อมนี้ชื่อป้อมเจ้าอิน ป้อมแรกชื่อป้อม เจ้าจันทร์ครับ มาชมฝั่งนี้ก็จะเห็นร่องรอยในส่วนที่เป็นกำแพงเมืองลาดยาวไป ถ้าไปตามทิศทางนี้นะครับ ไปอีกประมาณ500เมตร จะมีกำแพงเมืองที่มีใบเสมาสวยงามสมบูรณ์ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นกำแพงเมืองที่มีใบเสมาที่สวยงามและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย ครับที่ยังคงหลงเหลือ แล้วก็มีพื้นที่เฉพาะแบบนี้นะครับ ก็ให้ท่านได้ รับทราบข้อมูลเพื่อเก็บไว้ประกอบการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะครับ ภายในป้อมปฏิบัติการตรวจการหรือ เฝ้าระวังศัตรูในอดีตจะเป็นลักษณะแบบที่ท่านได้เห็นนี้ ครับ เมื่อมองเข้าไปด้านใน ถ้ามองฝั่งนี้ตรงเข้าไป กับศาลาตู้ยามด้านหน้าที่เห็นนั้น ถ้าตรงนี้เลยตรงไปยังด้านโน้นนะครับที่มีรถวิ่ง จะเป็นเจดีย์ช้างเผือกของวัดช้างเผือก ที่ มีการสันนิษฐานว่าเป็นมหาธาตุองค์แรกของเมืองกำแพงเพชร เจดีย์ช้างเผือกจะอยู่ในบริเวณวัดพระแก้ว ครับ ก็เดินชม ด้านข้างครับ ของ ป้อม จุดที่เดินอยู่นี้นะครับ ถ้ามีการบูรณะแบบสมบูรณ์จะมีการนำดินตัวนี้ออกเราจะเห็นโครงสร้างด้านล่าง ความสูงตรงนี้ก็จะสูงมากกว่า5 เมตรครับ ไม่ได้ เตี้ยติดดินแบบนี้ แต่เนื่องจากส่วนหนึ่ง ก็เป็นการรักษา โครงสร้างไว้ครับ ในการบูรณะก็ไม่ได้นำดินออกทั้งหมด ครับจะเห็นเนินดินยาว ครับนี่คือ เรื่องราวของป้อมเจ้าอิน ที่อยู่ข้างประตู เจ้าอิน ได้ชมเพื่อเปรียบเทียบกับ ส่วนที่เป็น ป้อมเจ้าจันทร์ครับ ปัจจุบันป้อมของเมืองกำแพงเพชรนั้นเหลืออยู่ จำนวน9ป้อม จะมีป้อมที่อยู่ตรงมุมเมือง อยู่3ป้อมที่เหลืออยู่นะครับที่สามารถศึกษาในรายละเอียดได้ แล้วก็มีป้อมหน้าประตูอยู่2ป้อม แล้วก็มีป้อมบนกำแพง ในลักษณะที่เห็นนี้ ถ้าอยู่ใกล้กันแล้วลักษณะเดียวกันนี้อีกป้อมหนึ่ง ชื่อว่าป้อมเพชรครับ ที่มีลักษณะโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนอื่นก็จะมีบ้างนิดหน่อยเล็กๆไม่ใหญ่โตแบบนี้ครับ จะถือโอกาสในอนาคต นำป้อมทั้ง9ป้อม ที่หลงเหลืออยู่ มารวมในคลิปเดียวกันต่อไป ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม เรื่องราวของ ป้อมเจ้าจันทร์ป้อมเจ้าอินทร์ ประตูดั้น ประตูเจ้าอินทร์ ของเมืองกำแพงเพชร มรดกโลก ขอให้มีความสุข กับเรื่องราวประวัติศาสตร์ ของชาติไทยอีกมุมหนึ่ง